รถอีโคคาร์ผ่อนสบายกระเป๋าใครกำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับนิสสันอเมร่านะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ เครื่อง 1,200 เป็นตัว E นะคะ รุ่นนี้นะคะ ใครที่ชอบสีแดงแรงฤทธิ์เจ็บๆแบบนี้นะคะ คันนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลย คันนี้รถได้รถเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกจุดเลยนะคะล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นล้อของนิสสันนะคะ ยางปี 2021 ดอกยางเหลือเยอะเลยนะคะ ฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นฟิล์มไฮคูลด้วยนะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงอย่างดีเลย กันสาดติดมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง 3 จุดนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ไม่แคบนะคะคันนี้กว้างกว้างพอสมควรเลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางหรือเก็บอะไรไปได้หลายใบนะคะ ด้านล่างนะคะยางอะไหล่อะไรอยู่ครบหมดเลย ด้านหลังนี่เบาะหนังสีดำ คันนี้เบาะดำด้ายแดงนะคะ ด้านในดูดีมากๆนะคะ ดูใหม่ พรมกระดุมนะคะ เราปูให้แล้วรอบคัน แล้วก็มาดูที่ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะคันนี้เบาะธรรมดา รถปี 2019 นะคะ เลขไมล์ 90,000 โลนะคะคันนี้ มีกล้องบันทึกมาให้แล้ว แล้วก็ กระจก เป็นออโต้ด้วยนะคะสำหรับบานคนขับ แล้วก็กระจกมองข้างด้านนู้น เปิดปิดไฟฟ้านะคะ วิทยุเดิมติดรถค่ะ เกียร์ออโต้ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนิสสันอเมร่านะคะ ห้องเครื่องฝากระโปรงไม่มีแกะเลย ฝากระโปรงเดิมรถไม่มีชนแน่นอนนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานในเมืองนะคะรถประหยัดน้ำมันนะคะแนะนำเลยนะคะนิสสันอเมร่าปี 2019 คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 288,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เพียงมีฐานเงินเดือน 12,000 บาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ